โอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วโอ้โอ้มาแล้วโอ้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 ขาจะหักโอ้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  มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหวิททีเดียวลอยฟิวเลย <laughs> โอ้โหนี่อ่ะ <laughs> ดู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 โอ้โหแม่บ้านโดนปลาอะไร โอ้โหไปดูครับ นี่ของผมปลานิลของแม่บ้านปลากดดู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  โอ้โห <laughs> นี่อ่ะ <laughs> นู่น โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ทุกท่านครับผม ครับวันนี้ผมก็ พาแม่บ้านออกมาหาตกปลากันนะครับนู่น <laughs> แม่บ้านกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ครับผมแล้วก็เหยื่อที่เราใช้กันนะครับก็เป็นเหยื่อไส้เดือน ปกตินี่ครับ เหยื่อไส้เดือนแล้วก็ คันเบ็ดก็คันไม้ละกำนะครับเดิมๆของเรา <laughs> ไปครับเราลองไปดูกันว่าจะมีจะหมานหรือเปล่านี่ครับหมายผม เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านคลองสะพานหินตำบลแหลมกลัดจังหวัดตราดครับผม ไปเดี๋ยวเราไปตกกันเลย ว่าจะหมานหรือเปล่า โอเค ต้องทำพิธีเรียกปลากันก่อนนะครับ <laughs> ไป อุ้ย เบ็ดพันเอา ไปกันเลย จะหมานหรือไม่หมานเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยมาอีกแล้วครับโอ้ยมาอีกแล้วนี่ โอ้โหหย่อนปั๊บโดนปุ๊บ <laughs> นี่ครับผม ปลาหมอเทศครับ แจ๋ว <laughs> แหมเรียกแล้วเรียกผิดเลยนะครับตัวเล็กจะเรียกปลาหมอเทศเลย ปลานิลนะครับอันนี้ <laughs> หมานๆนะครับแต้มแรก สวยงาม มาครับเหยื่อที่สอง ลุย เดี๋ยวทำพิธีก่อนปั๊บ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  <laughs> มา ไปแล้ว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 ครับ โอ้ยไม่อยู่ โอ้โห โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ย โอ้ยหนักตื้อ โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่จัดปลัดบอก เอ้าไปไหม โอ้ย ทุกครั้งครับผมเวลามาตกปลาทีไร ฝนมาทุกที โอ้อุปสรรค ไปครับตกกันต่อเมื่อกี้เสียดายนะครับ ใหญ่มากอะ นานๆจะมีตัวใหญ่ๆมากินเบ็ดตะทิ้ง ยักษ์ไม่ขึ้นเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ดูจะอยู่หรือไม่อยู่ ดูครับลุ้นกัน มาแล้วว้ายเป็นปลาซ่า ก็ยังหมานอยู่นะครับ <laughs> ถึงจะตัวเล็กแต่ก็หมาน มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหวิททีเดียวลอยฟิวเลย <laughs> โอ้โหนี่อ่ะ <laughs> ดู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 โอ้โหแม่บ้านโดนปลาอะไร โอ้โหไปดูครับ นี่ของผมปลานิลของแม่บ้านปลากดดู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  โอ้โห <laughs> นี่อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
<laughs> นู่น โอ้โห
นี่ค่ะ
ครับผม หมานๆครับ
ของพี่ช้างเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วอู้อู้อู้โอ้ติดไม้ หลุด โอ้โห ยังอยู่หรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วนะครับ โอ้ย มาแล้วโอ้ยหลุด โอ้โห ไซส์ใหญ่อยู่นะครับแต่หลุด <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ ว่าแล้วเป็นปลาอะไร โอ้โหปลานิลครับ <laughs> ใส่เหยื่อดักปลาไหลเลยนะครับรุ่นนี้ ลักษณะกินแบบนี้น่าจะเป็นลูกปลาซ่าครับ กินแบบไม่จริงไม่จังกินแบบว่าตอดขโมยเหยื่อประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับโอ้โหกล่าวหา <laughs> เนี่ย ไซส์สวยเลยครับ โอ้โห นี่ครับผม <laughs> แจ๋วเลย เหยื่อก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับมีมาไม่กี่ตัวอุ้ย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 ตัวเล็กลงน้ำแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ <laughs> ลุงไปแล้วครับนู่น เหลือตัวใหญ่ ตัวเล็กไปแล้ว <laughs> โอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วโอ้โอ้มาแล้วโอ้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 ขาจะหักโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหหล่อสักคันเกือบหักเลยดู โอ้โหโค้งเลย เหี้ย โอ้โห สุดยอดครับ <laughs> เอาสักคันเกือบหักเลยนะครับ ไม่ <laughs> นี่ครับผม ดึงสักคันโกงคันเกือบหักเออ แจ๋วเลยนะครับตัวเบลอเลย <laughs> แต้มที่สองแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ เป็นปลาตะเพียนแต่ว่า ผมไม่ได้กดถ่ายนะครับเพราะว่าตอนนั้นฝนตกหนัก ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ตัวนี้สุดยอดครับเป็นปลาบ้า <laughs> สวยงามครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหนูนครับ ดูแม่บ้านเขาจัดเต็มเขา โอ้โหปลากระสง
เอาสักคันหักเลย
<laughs>
โอ้โห
แม่บ้านก็ได้หลายตัวแล้วนะครับ
ปลากระสง
มา ดูผมต่อ
นี่ค่ะ
มาแล้วครับ โอ้โห ปลาอะไร โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่ ปลาซ่าครับผม สวยงาม โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับผม ปลาซ่าจริงๆ นะครับ ดู ไซส์สวยเลย มาครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเลย <laughs> นู่น แม่บ้านกำลังนั่งเพลินอยู่เลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ก็ถือว่าได้พอสมควรแล้วนะครับ นี่ ปลาซ่าไซส์สวย ไซส์สวยอยู่นะครับ เรามาสรุปผลงานกันเลย นี่ ครับผม ผลงานนะครับ นี่ ปลาตะเพียนตัวนี้นะครับ พอดีฝนตกไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วก็นี่ อีกหนึ่งตัวปลาบ้าครับ และที่เหลือก็เป็นปลานิลกับปลาซ่า แล้วก็ปลาตะกับ ก็ถือว่าหมานๆ นะครับ นี่ครับ <laughs> ดูครับ สวยงามเลย ตัวสวยๆ เลยนะครับ ปลานิลก็เกือบเป็นกิโลอ่ะ เอ้ย ปลาตะเพียนไม่ใช่ปลานิล <laughs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็หมานๆ แล้วครับ